กกอกสเตชันสวัสดีค่ะ พบกับพี่อ๋อและครอบครัวนะคะ พ้นการกักตัวแล้ว
เป็นไงบ้าง สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม
สวัสดี
สวัสดีค่ะ พี่อ๋อสวัสดีค่ะ
โอ้ละ
ก็คือมาวันนี้พรุ่งนี้กับโคราชใช่ไหมครับ
วะกลับมากักตัวอีกเหรอ
กลับมากักตัวอีก
ดีใจด้วยนะคะ พี่พ้นแล้ว
อ่า
เอาครอบครัวไปไหนหรือมาคนเดียว
โห
มาคนเดียว
มามาครบมาครบอยู่ครับ มาครบอยู่
ค่ะ
อ่าคนอยู่ไปไหนล่ะพี่รัชนีฮัลโหล
นี่
ฮัลโหล
นู่นอยู่นู่น
how are you
มาฮะ
เป็นอิสระภาพเลยนะคะ
พี่อ๋อยครับมาถึงที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อันนี้ครับนี่อะไรกันครับนี่อะไรครับทำอะไรกันผมนี่ครับ คุณ
ยินดีต้อนรับ
คุณเข้ามาทำอะไรหาผมทำไมครับเนี่ย
ยินดีต้อนรับพี่อ๋อนะคะกลับสู่บ้านเดิมค่ะ
โอ้ โห
นี่คือบรรยากาศ
วนดูครับว่า
นี่ค่ะ
ยินดีต้อนรับ
มีเยอะไหม
ยินดีต้อนรับสู่กกอกจ้า
มีว่ามีเยอะไหมเอออยู่นิดหน่อยไม่เป็นไรลงได้
เมื่อกี้ขับรถวนไปวนมาอยู่
เออ ใช่รถแกนั่นแหละ
เออลงได้ลงได้ครับ
หรืออะไร
อืม
หรือว่าลืมทาง
ไม่มีโอ้
ลืมหรือเปล่า
มีเซลมีเซลไม่ลืมครับไม่ลืมไม่ลืม
มีมี
ไม่ลืมกกอกแน่นอนครับ
เออ
เฮ้ยรถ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 แอบแอบก่อนแอบแอบ
โอ้ไม่ลืมครับไม่ลืมอ่ะขอบคุณมากครับที่ต้อนรับเป็นอย่างดี
แอบถนนด้วยเหรอคะแอบถนนกันด้วย
เร็วเร็วเร็วรถรถรถ
เดี๋ยวเราจะฉลองนะครับวันนี้
พ้นจากการกักตัวแล้วนะครับ
เออ
มีอะไรมีอะไรบ้างร้านบ้านเรามีอะไรกินบ้าง
มาสู่กกอกแล้วนะครับ ตอนนี้
อ่า
เย่น้องมาต่อย
เอาหลังคาครับ
เฮ้ย จริงเปล่าโอ้โ
หลังจากที่กักตัวไป
โอ้
ห
อ่าฮะ
ยยังเกาะ
พี่พี่อ๋อบอกว่าเหมาจริงเปล่า
อ่ะขอบคุณมากครับที่ต้อนรับเป็นอย่างดีมีอะไรฝากไหมครับนี่
เมายัง
นู่น
อ้าวไม่ถาม
ความรู้สึกใหม่หลัง
เมาร้านน้องมาต่อย
ต้องถามพี่ว่ามีอะไรมาฝากเนาะเออใช่ใช่ใช่
จากกัก หลังจากกักตัว 14 วันแล้วรู้สึกยังไงมั่งที่ได้ออกมา
ก็
เออ
ก็จะดูจะอ้วนขึ้นนะครับ
อืม
ของกินไม่ขาดสายเลยครับของกินเออ ของกิน มีแต่คนเอาไปฝากของครับพี่อ๋อของฝาก
อืม โอ
ขอมอบ
้ ดอกไม
ดอกไม้
ดอกไม้ไหน้
ไป
ให้
สวน
เอ้าเมื่อไรจะฝังอ่ะหรือจะเผาเลยพ่อแกนี่ไม่ยอมไปไหนมาไหนเลยอยู่แต่เนี้ยโอ้โห
นี่นะคะเพื่อนๆยูทูบเบอร์ก็มาแสดงความ
พี่อ๋อ
ยินดีและต้อนรับพี่อ๋อและครอบครัวนะคะ
พี่อ๋อ หนูไม่มีอะไรฝากพี่
ที่พ้นจากการกักตัวอีกช่องหนึ่งนะคะ
ไม่มีป่า
ก่อนหน้านี้เป็นของคุณมานากับพี่อนุวัฒน์ศูนย์หนึ่งเนาะ
โอ้นี่กินเจครับขอบคุณมากโอ้ผัก
คนต่อไปคือใคร คนต่อไปคือบีออสเหรอ
ครับ
ที่กักตัวอยู่
ตอนนี้มีใครกักตัวที่ออกมาบ้างแล้วฮะมี
มีคุณมานา
มีอนุวัฒน์อ่ามีมานาแล้วก็มีลุงเนาะ
พี่อนุวัฒน์ศูนย์หนึ่ง
มีพี่แล้วก็
ค่ะ
เออ
คนหลายอีกหลายคนนะครับ ที่ยังกักตัวอยู่
เหลือเหลือยังเหลือ
มาแล้วพี่อนุวัฒน์มาแล้ว
บีออสใช่ไหมคะ
เออ มาแล้ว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 มา
ค่ะจากช่อง
อืม
แล้วนะครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะ มีแต่ก็ว่าอะไร เป็นหมู่บ้าน
ดูดีๆ มีอะไรเปลี่ยนแปลง
หมู่บ้านอ่ะ
ดูดีๆ มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ดูดี
บ้านใหม่แล้วก็รถเนี่ยเยอะที่สุดคือบ้านเราใช่ไหม
มีบ้านหลายทาง
เนี่ย ไปไหนกันเนี่ยจอดเต็มอยู่นะครับ
โมเดลลิ่งเลยค่ะ
พี่อ๋อ
นะ
กกอกโมเดลลิ่งค่ะ
เอ้าพรุ่งนี้จะมาอีกหนึ่งคันนะครับฮะยุทำไมอ่ะ
ของผมบอก
ของใคร
ของใคร
ของแม่ผู้ใหญ่นะครับแม่ผู้ใหญ่พรุ่งนี้จะได้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เอาเดี๋ยวของข้าเลย
เอา
มีกระซิบค่ะ มีกระซิบ
ไม่ดู
โอเค
กับลุงจิมเฉยๆ
เอาเขามีเซอร์ไพรส์จริงๆเนี่ยพรุ่งนี้เขามี
เล่นเกม
แม่นบอก
อะไรแม่นแล้ว
อ่า พบกับแม่ผู้ใหญ่นะคะ
สวยๆทาเนาะ
อ่าในในลุง
โอ้สีแดง
แม่แม่แม่
นี่
แม่ผู้ใหญ่มาเอาหม้อมาเอา
แม่
เออ
หม้อค่ะ
แม่
มีการมอง
แม่คะ ได้ข่าวว่าพรุ่งนี้มี FC ลงจิม
อ๋อ ก็ถามนู่นนู่นนู่น
อ่า
อ่า
มีเซอร์ไพรส์เหรอคะ มีเซอร์ไพรส์
โอ้ลุงจิ้มอยู่นู่น
ปิดห้องเลยทีนี้
รู้สึกยังไงบ้างครับแม่
โอ้ลุงจิม อ้าวก็ดีใจสิคะ ดีใจมาก
มีเซอร์ไพรส์
ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ขี่มาเลาะแถวนี้แหละ
น่าขี่ไว้เลาะแถว
อ่า
นั่นนั่นนั่น
นี้นะครับ
เอาเป็นสองล้อหรือว่าสามล้อหรือว่าสี่ล้อครับ
ค่ะ โอ้ สามล้อแม่ขี่ไม่เป็นหรอกค่ะ หัดแล้วไม่เป็น ต้องเอาแบบสองล้อ
อ่า
ก็ให้สามล้อไม่เอาใช่ไหมให้ผมใช่ไหม
จักรยานไฟฟ้า
โน้นแบบนี้สามล้อแบบนี้สามล้อ
สามล้อแม่ผู้ใหญ่ขี่ไม่เป็นค่ะพี่อ๋อขี่
โอ้ยสามล้อง่ายนะ
ไม่ง่ายขี่แล้ว กี่ครั้งก็ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็น
ยังไงก็ไม่รู้มันงัดมือเรา
เอ อ
ประมาณนี้
ทั้งหมดนี้มันกี่คันเนี่ยทั้งหมดนี่อยู่อยู่บ้านเรานี่
โอ้ จะครบทุกสีแล้วนะคะพี่
เป็นสิบโลอะ
ขี่ไม่เป็นจริงๆค่ะ
อ๋อ
โอ้โหเป็น
ขนาดลุงจิม
เหลือ
สิบอยู่นะ
สอนก็ยัง
สีส้มกับสีดำที่ยังไม่มีนะคะ
เหลือสีส้มกับสีดำ
บ่อย
อืมบ่อยบ่อยยังไงก็มันไม่
สีฟ้ายังเบิ้ลเลยค่ะมีสอง
แล้วสีอื่น
เป็น
คันเลยสีฟ้า
มีหมดแล้ว
ทองก็สีฟ้าเหรอ
ค่ะ
หมดตั้งแต่ทำ
ก็รอดูก็รอดูพรุ่งนี้
ไหนเราไปดูร้านมา นู่น
น้องภูฐานสวัสดีครับผม เป็นยังไงบ้างครับ อืม ไม่เจอนานเลย
พัดลมบ่อย
น้องภูฐานกลับมาแล้วนะคะ อืมคุณพ่อคุณแม่พามาแล้ว
กับปั้นนี่คักแท้ อันนี้มันของลูกนี่แม่แบ่งมาจะใส่
พัดลมน้อย
ไม่เขาพัดก็พัดด้วยมันทอด
อืม มาแสดงความยินดียังไม่เจอคุณรัชนีค่ะเจอน้องภูฐานแล้วเจอพี่อ๋อ
แม่ใหญ่จักของผู้ใดแล้วแม่ใหญ่พัดลมหอด
อ่าดูรถไปดู
แล้ว
เออสองล้อนี่เออนี่แบบนี้สองล้อ
อันนี้ปั่นได้
ตึง
ไม่ได้เอาใหญ่ขนาดนี้เอาพอขี่ได้
ถ้าว่าไฟหมดก็ปั่นได้
เอาแล้วชนีกี่เอาหยังสันใจเอาถุงเอาถุงบ่เอาถุงมาแม่ไม่
อืม
เงียบเงียบเงาเงาๆนะครับ
ได้ถือมา
พัสดุมาบักหลายกำลังรับพัสดุอยู่บ่
เอ๊ะเดี๋ยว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 ไปถาม
ค่ะ
นั่นแหละเขาโทรไปหาหรือบอกไปส่งแถวนี้แล้วอ่ะ
ถามใครครับ
นู่นไง
มาแต่หุ่นระบอด
เอามาทางนี้พี่อ๋ออ่า
อ๋อหมอหนุ่มบอก
พี่อ๋อจะไปหาหมอหนุ่มนะคะ เอามาค่ะ ตามลูกพี่ไปค่ะ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดี
พี่ไปถามข่าวหมอหนุ่มนะคะ
น้อยเราเป็นยังไงบ้างครับฝากพี่ออกไปเงียบเหงาไหมครับเนี่ยโอ้ยเงียบเหงาเปิดเพลงเลยครับ
อืม
เปิดเพลงเลยอะอะไรอย่างนั้นนี่
อืมหืม
มีเท่าไหร่พี่อ๋อหมอหมด
โอ้นึ่งลูกชิ้น
เท่าไหร่นี่ร้อยสามสิบเอาสิบบาทพอ
นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศที่พี่อ๋อมาเยี่ยมหมอหนุ่มนะคะ
ได้มาไงครับจะไปไหนครับได้ยินข่าวแว่วๆเมื่อวานลูกพี่จะไปไหนครับ
มาถามข่าวค่ะ
ไปเกาะพะงันครับ
นะก้อย
จะไปเกาะพะงัน
ใครพาไปหา ใครพาไปหาหมอยังนี่
นี่ไงคนตาม เสื้อเหลืองกับเสื้อฟ้านี่ตาม
ไม่เป็นไรแน่นะ
นี่สองคนนี้ตาม
เก็บเที่ยวเดินหนีไปอีกนะเดี๋ยวน้องกัปตันจะหาไม่เจอแล้วดีนะเขาลงมาหาแกเจอนะเนี่ยแกถ้าแกเดี๋ยวหมอหนุ่มถ้าแกตัดไปทางนี้นะแกจะไปเจอดงพญาเย็นอีกนะ
เนาะ อืม
ไปเจอเขาใหญ่อีกแกยุ่งเลยนะ
ตรงนั้นจะมีประตูทะลุมิติอยู่
อ๋อ
อ๋อค่ะ
เอาไปใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้นี่ก็เป็นกับเขานะแกเนาะ
สองคนนี้แหละค่ะไปรับมาจากเขา
นี่ก็เป็นกับเขาอีกแล้วเออ ตกลงไอ
อืมนะคะ
อ่า มีจุดประสงค์อะไรที่จะต้องเดินไปความอ่าเกาะพังอ่าอะไรนะ
นี่นะคะ พี่อ๋อกำลังมาสอบถาม
เกาะพังงาน มีเพื่อนอยู่นั้นเหรอครับ
ถามข่าวถามข่าวกับหมอหนุ่มค่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่รับชมกับกอกเตชันค่ะ
ไปเตางอย
ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กกอกเตชันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ